สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักสายกระทัดรัดนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถตักของยี่ห้อ CATERPILLAR นะตามชื่อต้นคลิปเลยนะครับเป็น CATERPILLAR 903C2 นะฮะหรือว่า 903C2 นั่นเองนะครับนี่นะฮะตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรถที่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่มากๆของยี่ห้อ CATERPILLAR นะตัวนี้เนี่ยปีผลิตของเขานะฮะจะเป็นรถที่ผลิตปี 2017 เข้าไปแล้วนะครับลูกค้าครับก็ถือว่าใหม่มากนะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับระบบเกียร์ที่เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่ด้วยเช่นกันนะครับในส่วนของระบบเกียร์ของเขาเนี่ยเขาจะใช้งานเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับหรือว่าเป็นเกียร์ hydrostatic นะครับเป็นเกียร์ hydro รุ่นใหม่แล้วนะแล้วก็การใช้งานของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับเพราะว่าพวกรถรุ่นใหม่ๆแบบนี้เนี่ยที่เป็นเกียร์ปั๊มนะครับลูกค้าครับเขาจะใช้งานเกียร์ของเขาเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้รุ่นใหม่แล้วนั่นเองนะครับเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะก็คือการใช้งานเนี่ยผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะครับลูกค้าครับไม่ต้องมานั่งไล่เกียร์1 2 3 4เหมือนรุ่นเก่าๆแล้วนะฮะเป็นเกียร์ออโต้รุ่นใหม่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูสภาพลูกเกียร์และก็หน้าตาของเจ้าตัวเกียร์ปั๊มคันนี้กันก่อนนะครับ นี่นะหน้าตาของสภาพเกียร์ปั๊มเนี่ยเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของสภาพเกียร์ลูกเกียร์ของเขาเนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับลูกค้าครับนี่แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับหลังคานะฮะติดมาให้พร้อมเลยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยนะตัวนี้นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดที่แบบว่าใช้รถตัวเล็กยี่ห้ออื่นอยู่นะครับยังไม่เคยใช้ CAT เนี่ยและอยากจะเทียบไซส์เนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเทียบเท่ากับตัวโคมัสึ WA 40 นั่นเองนะครับเทียบเท่ากับ WA 40 นะตัวนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็ขนาดบุ้งกี่ก็แน่นอนนะฮะเทียบเท่ากับ WA 40 นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับขนาดบุ้งกี่ที่เป็นบุ้งกี่ขนาด 0.4 คิวนั่นเองนะครับนี่นะฮะบุ้งกี่ 0.4 คิวนะแล้วก็สภาพบุ้งกี่เนี่ยก็มาสวยมากๆนะไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่เลยนะนี่นะครับบุ้งกี่สวยนะแขนเขินนี่ก็ไม่มีรอยร้าวรอยดามนะลูกค้าครับ สวยนะคันนี้นะครับ นี่หน้าตรงหน้าตาครับส่งคัสซีก็สวยนะครับไม่มีผุนะ นี่นะครับรอนะครับด้านข้างก็จะตีตา 903C ซูแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับด้านหลังสวยนะคันนี้นะครับดูแบบดูมีมิติดู modern ดูแบบบึกๆหล่อๆนะครับตัวครับนี่นะฮะสวยนะคันนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปลองขับ test กันหน่อยนะครับชึบนี่หน้าตาด้านบนของเขาก็จะประมาณนี้นะครับเบาะเนี่ยก็จะตีตาโลโก้ CATERPILLAR แบบนี้เลยนะครับตามสไตล์ CAT นะอ่ะเดี๋ยวลองนั่งดูนะครับชึบนี่นะฮะเกียร์อย่างที่บอกนะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวแค่นี้เลยนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะได้การใช้งานง่ายนะแล้วก็ control เนี่ยตัวนี้ก็จะใช้งานเป็น control เดียวนะลูกค้าครับขึ้นลงนะครับแล้วก็ซ้ายขวาคว่ำหงายแบบนี้นั่นเองนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มให้ดูความแรงกันนิดนึงนะครับ นี่นะครับโอ้โห ครับ แรงปั๊มนี่แรงดีมากๆนะตัวนี้นะครับกดตัวขึ้นลงได้แบบว่าสบายๆชิวๆเลยนะแล้วก็ความไวของเขานะฮะในการยกแขนความง่ายของเขาเนี่ยก็ทำงานได้ไวตามไม้ตามมือดีมากๆเลยนะครับลูกค้าครับก็อย่างว่านะฮะด้วยความที่น้องเขาเป็นรุ่นใหม่นะฮะพวกปั๊มเนี่ยก็ไม่ต้องลองอะไรเยอะเลยนะครับจะทำงานได้ค่อนข้างแรงและก็ไวดีมากอยู่แล้วนะครับมาเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันต่อนะครับนี่แล้วก็ในส่วนของพวกเกียร์ที่เป็นปั๊มไฮดรอลิกรุ่นใหม่หรือว่าเป็นเกียร์ออโต้รุ่นใหม่ๆเนี่ยการใช้งานของเขานะฮะจะต่างจากเกียร์ torque ธรรมดารุ่นเก่านิดนึงนะครับก็คือว่าพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเราใส่เกียร์ธรรมดานะครับรถเขาจะไม่ไหลนะครับไม่เหมือนเกียร์ torque นะถ้าเกียร์ torque ใส่เกียร์ปั๊บรถจะไหลทันทีนะครับแต่ว่าพวกนี้ไม่นะครับเราต้องทำการเหยียบคันเร่งของเราก่อนนะครับลูกค้าครับเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานเกียร์ของเขานะครับนี่นะฮะนี่นะครับถ้าเกิดไม่เหยียบคันเร่งเดี๋ยวรถจะไม่ไหลนะต้องเหยียบคันเร่งก่อนนะครับปึ๊ด นะฮะแล้วก็ข้อดีเนี่ยก็คือว่าในส่วนของพวก speed ต้นการทำงานของเกียร์ของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะทำงานได้แรงและก็ไวดีมากๆนะลูกค้าครับเป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเกียร์ปั๊มเลยเกียร์เนี่ยจะแรงแล้วก็ไวดีมากนะครับแล้วก็จุดเด่นนะฮะที่เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของเขาเนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราผ่อนคันเร่งของเราเนี่ยนะลูกค้าครับตัวรถเนี่ยจะเป็นการจะมีระบบช่วยเบรกไปในตัวด้วยนะซึ่งก็หมายความว่าถ้าเกิดเราผ่อนคันเร่งนะครับลูกค้าครับรถเขาจะค่อยๆชะลอความเร็วนะแล้วก็จะค่อยๆหยุดอยู่กับที่ไปเองนะครับสังเกตว่าผมจะไม่ได้เหยียบเบรกนะแต่ว่าจะผ่อนคันเร่งของเขาเอานะครับเนี่ยนะฮะพอผ่อนปุ๊บรถก็จะชะลอแล้วก็เบรกหยุดอยู่กับที่ไปเองนะครับนี่ซึ่งระบบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าดีมากๆนะเพราะว่าถ้าเกิดเราขับใช้งานกันทั้งวันนะครับลูกค้าครับตัวนี้เนี่ยจะขับใช้งานได้แบบว่าสบายมากๆเลยนะครับไม่เหนื่อยนะเพราะว่าเราใช้งานขาแค่ข้างเดียวนะครับเบรกเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับนานๆจะใช้ทีเลยนะโอเคนี่นะครับปึ๊ด speed ต้นนะครับความคล่องตัวนี่ขอให้บอกนะฮะรถเล็กนะครับเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะแล้วก็บวกกับความที่เขาใส่เป็นเกียร์ปั๊มรุ่นใหม่เข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหความปี๊ดป๊าดนะฮะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงขับมันมากๆนะตัวนี้นะครับเนี่ยนะบิดตัวซ้ายขวาเข้าทรงเข้าซอกนะฮะตัวนี้นะฮะตอบโจทย์แน่นอนนะครับนี่นะแรงดีมากนะครับ นะฮะ speed นี่ก็แบบว่าไม่ต้องรออะไรเลยนะครับเหยียบปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพรอบคันแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นของเขานะเดี๋ยวเราไปเปิดฝาเครื่องด้านหลังนะลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไป นี่นะครับผมเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะครับเราก็จะเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์4สูบนะวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวหลักเครื่องของเขานะฮะเขาจะใช้งานเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ CATERPILLAR C 2.4 นะครับลูกค้าครับเครื่อง C 2.4 นะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้ใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่นะครับผมในส่วนของสภาพหน้าตาเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้เนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของสภาพเครื่องของเขานะก็มาแห้งสวยดีมากเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนไหลออกมาจากตัวเครื่องยนต์เลยนะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะพวกเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ทำงานได้แน่นและก็ถือว่านิ่มดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขานะนี่นะครับนี่นะฮะเครื่องแน่นนะฮะปั๊มเปิมเกียร์แรงดีปกตินะแล้วก็สภาพตัวรถของเจ้าคันนี้เนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากเลยนะครับก็ถ้าเกิดท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะเจ้าตัว CATERPILLAR 903C คันนี้นะฮะก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดนะครับส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกับทางไลน์อีกทีนึงด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยหล่อเท่มากๆนะแล้วก็ในส่วนของเครื่องนะฮะปั๊มแล้วก็เกียร์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ทำงานได้แรงดีมากเลยเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขานะครับตัวนี้เนี่ยไม่แพงนะอยู่แค่ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับเจ้าตัว CATERPILLAR 903C คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดที่ดูชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ